ตัว
สบายดีแม่พี่น้องสบู่สุขคนเนาะ
เด้อเด้อบ่ะ
พบกับซ่องหมอดำคือเก่าพี่น้องเลยหมอดำอยู่งานเก่าและวันอาทิตย์ มามามา
กินกินยังเฮ้ย
ตามทาง
เอาเอาไปเอาให้เบิ่งนี่นะเอา
ตำกุ้งเหรอ ตำกุ้งสด
นี่พี่น้องตำกุ้งสดแต่แซ่บแต่บ่ได้สีสัน มามามา
เอาไง
เออแม่นะคะแต่นั่งเด้อลูกหิวข้าว
บุญก็มีเด้อพี่น้อง
น่ะบ่กิน
จับหาเขายกให้เขาเบิ่งแนมตัวใหญ่ๆยั่วๆว่าซะ
เฮ้ยตัวตัวต้องมานั่ง
ตัวตัวต้องมานั่งตรงนี้นี่ฮะ
นี่
เห็นอยู่ดอกพอดีแหละ
เอาถุงเอาถุงงอกออกกินไปได้สิ
มันจะบ่เห็นล่างแล้ว
บ่ฮอด
อืม
ยังมาพี่ลุงรถเจ้า
กินตามแล้วก็แก้ข้าวแก้ข้าว
เมื่อจองเลยนะ
แก้ข้าว
ฮะ
ไปใช่เลย กินได้ปะจะไปเลย
เราเริ่มเอามาชนจะดอก
ว่า แก้ข้าวแก้ข้าว
น่ะน้ำลำไย น้ำชาน้ำชา
น้ำซ่า น้ำซ่าหน่อยพี่น้องเลย
น้ำชา
ลำไยลำไย
บ่ว่ากันเนาะไปบ่กินกัน
เอาเอาขวดลงได้ทางหลังนี่ก็ติดกินผมว่าอะไร เห็นอยู่นะฮะลวงขวดลงลงหลังน่ะ
เออ
โชว์
กินน้ำไม่กินดิ อันนี้นะอันนี้กินอันนี้เป๊ปซี่ไหมของใครเนี่ย
สุดยอด
เพชร
ของดราม่า
ได้ใจได้ใจแบบนี้แหละ
อ่ะกินไป อย่าเยอะสองคำ
เบิ่งชี้คือบ่เป็นตาเพชรป้าว่าบ่บ่เป็นตาเพชรบ่
บ้า
แม่บ่ก้อนดอกว่าบ่เป็นตาเพชร
ไปว่าบ่เผ็ด เผ็ดขอชิมพอแห้ง
ได้ใจ
บ่เผ็ดมันได้สิแซ่บอืม
ปากเยอะ แม่นอยู่
มาพี่น้องมาแซ่
อันกับบุฟเฟ่
เขา
บกัน
บุฟเฟ่
กุ้งใหญ่โพดมันบ่
มาพี่น้องมาลูกกินค่ะ
แม่ ไม่กล้า
นี่นะคะบ่ชื่อกุ้งมังกรนะมาให้จะตำ
กับมันใหญ่พวกนั้นมันมันเผ็ด
เขาเขาจะไม่กล้ากิน
มันใหญ่
ไง
ไปขัวเอา
มันใหญ่
อ้วนไปใส่วะ
อ้วนเขา
เอาไปต้มนะเอาไปลวก
ผักเบอร์ก่อนผม
จับมือจนสั่นเลย
อ้าว
ตัวคางเขาดีกว่า
ตอนนั้นจะตำก็ใหญ่พี่นะมัน
ฮะ
ตอนมันไป
ได้ไปเลย
น้อยบ่
บอกให้เราตู้เราเราไป
ไปเลยไปเลยไป
มันตัวน้อยมันเป็น มันคือหลายหมู
ป้าบเนี่ยเผื่อแล้ว
เอามาเพชร
อ่ะ
อ้าวยายกินอ่ะ
ตู้เธอตัวบันเอานี้เนี่ยน้ำลำไยนะให้เอาไปให้ลุงก่อน
ข้าวข้าวไปเนี่ยน้ำสด
ยายกินข้าว
เอาลุงนะ น้ำชาจันไปน้ำ
อ่ะพี่น้องมาบัดนี้ จวดจวด
เอาน้ำมาลูกจะแน่
บอได้เข่า
อ้าวเธอจะกินผักบ่ฮะ
กินกินครับ
คุณบ่กินมาตำกุ้งนี่คุณ
พี่น้องนี่กุ้งตัวใหญ่
พักพักพักตะคอดพักตะคอด
เผ็ดป่ะ
แล้วก็เอามาดิ มันบุกินมันกินสองคำ
อืม เย็น
อืม
เออลุงรถ
ของเขากล่องมันเต็ม
หลายคนก่อนพี่น้อง
ไปนอนอยู่
วันอาทิตย์
เย็น บ้าน
แซ่บแซ่บเอาเอาหมอกระปุ่นมาตั้งมันเนี่ย สด
มาดำอยู่
ไปไปไป อันนั้นเอาน้ำมามัน
ตัวยังเฮ้ยเบียร์ป่ะ
เอาน้ำมา
กินน้ำ
อ้าว
ลุงน้ำไปลุง ที่แหละ
จะกินกับ
พี่น้อยชิว
ไปใหญ่
ไป โต้ถูกกินน้ำเพื่อนไอ้
นี่มันโยงเลย
โอ้
มันกินไปกระโดดเรียน
ปิดแนะนำอะไรอยู่
เหงื่อแตกเลยเผ็ดเลย
ปลาเห็ดอันปลามันแห้งเพชรแห้งกินมาได้ คนกินได้ ปลายังก่อนจะเห็ด
ก็
ไหน
เฮ้ยนัดเดียว
มาลองมา
ก็ทำอะไรเนี่ย
ปลายังไงได้
เมื่อกี้เมื่อกี้
ปลาจากที่
โดนนะกุ้งเมื่อกี้
เห็ดอันนั้นแห้งเพชรแต่คนที่กินมาถ้ามากินมาได้
อืมเขาเขาเบิ่ง
จ๋าที่ขาว
มันกินมาดัง
ลงไปอยู่มาพูดไปพูดบ่ได้หยัง
เขาที่อัดคลิปที่ห่าง
พี่พี่
อยู่นั่นเอาพูดไป อยู่นะแม่มึงไป แม่มึงเห็นยังนั่ง
ขี้ดื้อร้อนนะ
โอ้เผ็ดขักเลย
กินมาเด้อ
ติดตาม
มาพี่น้องมาหลายคนอะไรไป หมุนปึ้งหมุนปึ้ง หมุนปึ้งคือเก่า เจ้ามันไปใส่ไปอยู่ลำก้วนไป
อยู่น้ำกับอ้วนดูไป ป้าตัวใหญ่เลยเลย
เนาะ
นี่ผักนี่มันเนาะ
นั่นแหละ
กล้ากิน
ตัวอะไรเตะตัวง่าย
มันจังเต็มปากเต็มคำ
เนาะเอ้ยเอามาตำ
จักเพียงโดน
แค่ทราบแบบคนที่รู้เฮ็ดยูทูบเดี๋ยวมันต้องกินประมาณนี้แหละเออเอากินให้ดู
โตเถอะเลย
อ่า เวลามันอยู่หน้ากล้องมันจะตัวใหญ่แบบ
บอกจะไงว่าใหญ่คือ
อ่าแม่
แซ่บมาก
มันโดนยังไง
หืมก็ได้น้ำตกปรกอ่ะ
อย่าเล่นเด้อ
กินไหมไปนั่งคอยหาอย่าง
ปลาแล้วเผ็ดกับพุ่น แล้วจะ
บอไม่กล้ากินคอยตัวใหญ่
บอกเรากล้ากิน
กุ้งตัวใหญ่
บอกกล้ากิน
ในจอยไปเลย
ดาบสิ้นมีเลยพี่น้อง ตัวก้อยผม
ซื้อมาตั้งแต่สิบโมง จนได้กินสิบสองโมง
ลาบดิบลาบจุกมีเมิด
ไปแล้วอยู่ชื่อ
เรื่องเอาถ้วยกับอันถ้วยท้องใบให้ลุงกับปลา
ปุ้น
บวง
เอาปุ้นมาวาง
น้องกุ้งเขาเนี่ยตกใหญ่เลย
เตะขากองเลยเด้อ
ฮะ
บ้า มาแต่เราไม่รับตักขายที่ก่อน
เราไปชักไปสิจ๊ะ
อยากกินอยากกินไม่ใช่
ฮะ
ข้าวบ่ดำ
อืม
ข้าวบ่
อืม
ข้าวเดียวเบิร์ดแมันบ่
อืม
เต็งแซ่ไปบอกกับ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เป็นเหียดำนะเว้ย เสียดำนะมึง เออ
เสียแล้วนะ
นางเป็นเชียร์นะวันนี้เออ ไม่น่านั่งยิ้มไปเบิดแต่เช้า นะกุ้งเรียบร้อย
ไม่หรอกนะ
ดาบโตนั่นมาเห็ด นี่นั่นมันเปียกของเต็ง
สวัสดีครับเร็ว
ทองมันลงแล้วซื้อไปด้วย
สวัสดีครับเร็ว
ทองมันลง
ไม่มีตังค์ซื้อแล้ว
ซื้อมาได้ใส่กับพ่อ
พวกมันขนาดแล้วปุ๊บ
เอาไปเอาไปขายจนจิบ
เปียกด้วยพอเห็ดกว่า
บ่ดำอัดขีดปิดก่อน
เบื่อตัวใหญ่ได้
เบื่อมันอยู่ในมันดำอ้วนไป
ไปอยู่ไปอยู่ลุงอ้วนไป ลุงอ้วนอยู่บ้านคนเดียว บ่าวถ่ายคลิปแป๊บหนึ่งจะปิดแล้วเพชร
จะพอจากนาทีปิดแหละ
ต้องเอาหลายดอก น้อย
คำเดียวรู้เรื่องเลย ยอด
เป็นหนังที่
บุเพชรบุแซ่บได้ตามกู
แม่น
ฮะ
บุเพชรมันกับบุเพชร
ตำยางเพชรกระดอกกระเดีย
น่าขนาดเพิ่นกิน
เจ้ากินเพชรเลย
ต้องมาพริกที่จ้ะ สักหน่อยนึงกูตำบ่ได้แหลกก็นะเฮ้ยกูเห็ดตัวเดียว
ตำมันกันพริกยังมันแตกมันได้เนี่ย
เฮ้ย
แต่แตกมันหนักกว่านี้อีก
บอลพริกซอส เออ
เอาดู
ก่อนกินหมด
เป็นได้เลย
ที่เก่าแล้ว
เรื่องเลย
ไปในจอยไปนอนเลย
เงินทอง
ปกติในจอย
กิน
ในจอยมานอนเลย
กินกับกุ้ง เดี๋ยวเดี๋ยว
มันใหญ่โพดใหญ่โพดมันจมอยู่
ดีแล้วง่ายนะ
น้ำมันเรื่องของหนัง
เผาอยู่ มันยังนัวมันไหน
กินน้ำมัน
เฮ้ยตัวก็ต้องสดน้ำมันไปน้ำ
ไม่ใช่ว่าจะกินตอนกุ้งกินน้ำมันด้วย
น้ำน้ำมันอยู่ผิด
กุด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 
วันนี้อันชิ้นดิบอะรวยใส่รวยใส่มันกุ้งมันใหญ่เอิดใหญ่เอิด อืม
ยากเลย
เพชรพี่น้องเลย ไปแล้วพี่น้องเลย
นั้นให้เอาตอนใหญ่ๆกันครับ
พอกันใหม่คลิปหน้า
น้ำชาน้ำชาน้ำชา
น้ำชา
คลิปนี้หมอดำลาก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าเพชรบอย
ไว้
น้ำชามาหลาย
เออ
ยังยังคลิปเรือ
ไปแล้วพี่น้องเลยเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยพี่น้องเลยเป็นกำลังใจบ่าวดำในพ่อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็บ่าวดำลาไปก่อนสวัสดีครับพ่อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีเร็ว สวัสดีครับเอ้ย
เป็น ได้เรื่องกัน
ทำยังไงอย่านะ
ติบนะแม่
หัวดังๆหัวดัง
อยากกิน
ไปซื้อนมไปซื้อนมมากินไปเฮาเผ็ดบ่อย
เพิ่นปิดแล้ว
นี่น่ะนมนี่อ่ะ
ให้ปิดแล้วกะ
เป็นแต่การเต้นที่ชนเองเต้
บ่แล้วมันถือแก้วอันนี้
อ่ะ ซื้อนมมากินไปครับก่อน
ครับกัน
หนูหนูไม่ใช่เขาปิดหลาน ลำเอียงหานี่ลูกกูนั่งไม่ได้ มานั่งหน้าไม่ได้เพราะ
อืม ลูกลูกต้องเป็นเฒ่าแก่แล้วเบิ่งกว่านั่งข้อพับ
<laughs>